ในยุคปัจจุบันนะคะ ปืนระบบเข็มพุ่งเนี่ยก็ได้รับความนิยมในหมู่เจ้าหน้าที่แล้วก็ภาคประชาชนนะคะ ให้เป็นปืนแบบ duty gun นะทุกคนก็คือแม้แต่ในกองทัพแต่ละประเทศนะคะ ก็นำปืนระบบเข็มพุ่งเนี่ยเข้าประจำการนะคะ ทั้งแบรนด์ Glock หรือแบรนด์ Sig Sauer นั่นเอง ในคลิปนี้นะคะโมก็นำปืนนะคะ ระบบเข็มพุ่งจากแบรนด์ Rock Island Armory นะคะ นั่นก็คือตัว STK 100 จากร้านปืนสิงห์ทอง Firearm นะคะ มาแต่งให้ทุกคนได้ชมกัน ถามว่าทำไมถึงเลือกกระบอกนี้มาให้ทุกคนได้ชมนะคะโมก็พูดตรงๆเลยว่าไม่ค่อยมีใครนำ STK 100 มาแต่งเต็มขนาดนี้นะคะโมก็มาทำให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว แล้วก็มาลองยิงทดสอบให้ดูด้วยว่าการที่เราติดอุปกรณ์เสริมเข้าไปนะคะ ในปืน duty gun แบบเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วก็มีข้อดีขนาดไหนสำหรับโมเดล STK 100 นะคะ หลายคนก็คงเห็นโมรีวิวไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วตั้งแต่ปืนออกมาใหม่ๆเลย ก็คือเรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์รายแรก ๆ เลยนะคะ ที่ได้รีวิวปืนรุ่นนี้ของโลกเลยนะทุกคน แล้วครั้งนี้นะคะโมก็จับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างที่บอกก็คือเราเอามาแต่งเต็มเลยนะคะ รีวิวว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ จุดที่โมยังไม่เคยได้รีวิวนะคะ ให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับ Rock Island STK 100 นะคะ คอนเซปต์การออกแบบของเขาเนี่ยก็คือเขาจะออกแบบปืนระบบเข็มพุ่ง แต่ว่า ergonomic ด้ามของเขายังเป็น 1911 คือ Rock Island Armory เนี่ยเขาถนัดการผลิตปืน 1911 มาก ยอดขายของเขาเนี่ยคือเรียกได้ว่าติดอันดับ top 5 ของโลกเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับ STK 100 เนี่ยวัตถุประสงค์การออกแบบของเขานอกจากจะให้ ergonomic ด้ามเนี่ยค่ะเป็น 1911 แล้วเนี่ยเขายังใช้เฟรมด้านล่างเนี่ยคือเป็นตัวอลูมิเนียมทุกคน ก็คือตัวนี้นะคะทำให้น้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยใช้คอนเซปต์การออกแบบนะคะของตัว Glock 17 Gen 3 คือในต่างประเทศเนี่ยก็คือสามารถที่จะสลับตัวสไลด์นะคะกับ Glock 17 Gen 3 ได้เลยค่ะ ก็คือใช้งานร่วมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเฟรมด้านล่างที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยโมก็ได้ไปดูวิธีการผลิตนะคะของตัว STK 100 ที่โรงงานมาแล้วนะคะ ก็คือการ CNC ตัวก้อนอลูมิเนียมนะคะ ขึ้นมาเป็นตัวด้ามปืนแบบนี้เลย คือเก็บงานเรียกได้ว่าเนี้ยบมากๆ คือใช้เครื่องจักรในทุกขั้นตอนแทบจะไม่ผ่านมือคนเลย จะผ่านมือคนอะในส่วนของการ QC นะคะ ก็คือดูเนื้องานว่าเรียบร้อยไหมนะคะ โดยคนนั่นเอง มาเจาะลึกตัวปืนกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของสไลด์เนี่ยจะเห็นว่าเขามีการเจาะร่องมานะคะ ทั้งด้านข้างสองฝั่งเลย แล้วก็ด้านบนของสไลด์ด้วย การที่เราจะได้สไลด์แบบนี้นะคะ แล้วเจาะลายมาแบบนี้คือในปืนแบรนด์อื่นๆนะก็คือต้องเป็นรุ่นที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะคะ นอกจากความสวยงามแล้วนะคะโมก็ยังมองว่ามันเป็นจุดที่ทำให้จับขึ้นลำได้ง่ายด้วยซ้ำนะคะ ทั้งๆที่มันมี serration มาให้เรานิดหน่อยอยู่แล้วในด้านหน้า ส่วนของด้านหลังเนี่ยเขาก็มี serration มาให้เหมือนกันนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือเขายังคงคอนเซปต์ปืนสมัยยุคปัจจุบันอยู่ก็คือต้องติด dot ได้ อันนี้ก็จะเป็น Optic Ready ที่ปาดสไลด์มาจากโรงงานแล้วนะคะ การติดตั้ง Red Dot เนี่ยมีข้อดียังไงนะคะ บอกเลยว่าสามารถที่จะยิงได้ในระยะที่ไกลขึ้นนะคะ อย่างโมไปทดสอบยิงที่สนามเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตร คือยิงเป้าเพจขนาดตัวคนเนี่ยก็คือเข้าคุณปินยิงเข้าทุกนัดเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในกลุ่มคนที่มีอายุมากขึ้น สายตาเราอาจจะแย่ลงนะ คือมันช่วยในเรื่องของการปรับโฟกัสภาพ คือถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ย คือการปรับโฟกัสนะคะ เพ่งเล็งศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยให้มันเป็นโฟกัสที่ศูนย์อะศูนย์ปืนอะทุกคนมันยากมากเลยนะ เดี๋ยวต้องปรับใกล้ปรับไกลนะคะ คือมันจะช้าลง แต่ถ้า Red Dot เนี่ยบอกเลยว่าเราไม่ต้องโฟกัสที่ตัวศูนย์หรือจุดเล็งแล้ว เราโฟกัสที่เป้าได้เลย อันนี้มันก็เลยเป็นข้อดีของการยิง Red Dot นะคะ คือเราลืม 2 ตา แล้วก็สามารถที่จะเอาจุด dot เนี่ยไปทาบที่เป้าได้เลยทุกคน แล้วนอกจากนี้นะคะ การที่เราลืม 2 ตาเนี่ยมันทำให้เราเห็น vision ภาพนะคะ หรือว่าเห็นภัยคุกคามเนี่ยได้กว้างกับการที่เราแบบมัวแต่เล็งตาเดียวนะคะ เพื่อยิงให้เข้าเป้าหมาย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการติด Red Dot ซึ่งปืนหลาย ๆ แบรนด์ในยุคปัจจุบันนะคะ แน่นอนว่าทำการปาดสไลด์มาจากโรงงานแล้ว ในส่วนของลำกล้องนะคะ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 4.5 นิ้วก็เท่ากับ Glock 17 เลย เป็นปืนขนาด 9 มม นะคะ ส่วนเรื่องโครงล่างที่พูดถึงไปตอนแรกนะคะ ที่มันเป็นอลูมิเนียมนะคะ ก็ช่วยเพิ่มน้ำหนัก ถามว่าน้ำหนักเนี่ยต่างจาก Glock 17 นะคะ ชั่งให้ดูเลยนะคะสำหรับตัว STK 100 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 850 กรัมนะคะ เทียบกับตัว Glock 47 ก็คือมิติเดียวกับ Glock 17 นั่นเองนะคะ ติด Red Dot ทั้ง 2 อันนะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 670 กรัม ก็ถามว่าต่างกันก็อยู่ประมาณ100กว่ากรัมนะคะ ตามที่บอกไว้ตอนแรกเลย น้ำหนักที่แตกต่างกันนะคะ ก็มีส่วนช่วยนะคะทำให้ซับ recoil ทุกคนคือเวลาเรายิงนะคะ ด้ามปืนที่หนักเนี่ยมันเป็นการถ่วงปืนเอาไว้ทำให้เราเนี่ยยิงแล้วปืนเนี่ยกลับสู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ได้อย่างรวดเร็วมากกว่าตัวเฟรมโพลิเมอร์ตรงนี้คือเป็นข้อดีมากๆเลยของตัว STK 100 นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาออกแบบมาอย่างแหวกแนวเลยนะคะ ก็คือในส่วนขององศาด้าม คือคิดดูนะว่าปืนเข็มพุ่ง แต่ว่าองศาด้ามเนี่ยเป็นปืน1ก 1911 ที่เป็นพวกนกสับนะคะ ที่คนคุ้นชินกัน คือสาเหตุที่เขาออกแบบองศาด้ามมาเป็นแบบ 1911 นะคะ เขาบอกว่าคือปืน 1911 ในโลกนี้มันมีเยอะมากนะคะ ซึ่งคนเนี่ยคุ้นชินกับองศาด้าม 1911 ที่สรีระที่แบบเข้ามือคนมากที่สุดแล้วนะคะ นั่นก็คือองศาด้ามที่ 18 องศา ซึ่งแตกต่างกับ Glock นะคะ Glock จะอยู่ที่ 22 องศา ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากนะคะ แต่ว่าคนที่จับ Glock มาเยอะๆเนี่ยพอมาจับ Rock Island เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความต่างเลย แต่ส่วนตัวของโมนะคะ ถามว่าชอบไหมสำหรับองศา 1911 โมก็บอกตรงๆว่าโมก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าปกติโมไม่ได้ใช้ 1911 มันเลยมีความแบบไม่คุ้นชินเล็กๆนะคะทุกคน และอีกจุดหนึ่งนะคะที่เขาออกแบบมาได้ดีเลย คือทั้งๆที่องศาด้ามเนี่ยแตกต่างกับ Glock แต่มันสามารถใช้ magazine ของ Glock ได้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็น magazine ของ Glock ที่โมใส่ตัวเสริมส้นนะคะ magazine ของเขานะคะ ปกติก็คือ 17 นัดใส่เสริมส้นเข้าไป อันนี้เป็นเสริมส้นแบบไม่เพิ่มลูกนะคะ ก็คือมันเป็นทรงตันๆ ก็ยังไม่เกิน 20 นัดนะ คือทรงนี้ปกติแล้วมันจะบวกได้อีก 5 นัดนั่นเองทุกคน นี่นะคะใส่เข้าไปก็คือแบบดูเท่มากๆเลย อย่างที่บอกว่าอันนี้คือ magazine ของ Glock นะคะ ซึ่ง magazine ของ STK เองเนี่ยก็คือเหมือนกับของ Glock เดะเลยอะ แต่ว่าแค่ส้นของเขาเนี่ยมีการตีตาตัว STK ไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะสลับใช้ magazine ของ Glock 17 ได้เลยนะคะ ง่ายๆ ยังอยู่ในส่วนของ frame นะคะทุกคนก็คือในส่วนของด้านหน้า STK เนี่ยก็คือทำมาเป็นราง Picatinny 1913 นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะติดไฟฉายได้ อย่างที่โมใส่มาตอนแรกเลยก็คือโมใส่ไฟฉายจัดเต็มมากๆเลย ก็ตรงนี้นะคะทำให้เราเนี่ยยิงได้ง่ายขึ้นอีกแล้วนะคะ คือยิ่งถ่วงน้ำหนักข้างหน้าเท่าไหร่นะคะ มันจะยิ่งทำให้เนี่ยซับแรง recoil มากขึ้น คือเรียกได้ว่ายิงเนี่ยกลับมาสู่ตำแหน่งเดิมได้อย่างรวดเร็วเลย รวมถึง beaver tail ด้านหลังนะคะ ที่ทาง Rock Island เขาออกแบบมาจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะเว้านะคะ แล้วก็มีหงอนขึ้นมาตรงนี้ทำให้เราเนี่ย grip ได้สูงนะคะ แล้วก็สไลด์เนี่ยก็คือไม่บาดง่ามนิ้วของเรานั่นเอง มาดูต่อกันในเรื่องของตัวไกนะคะสำหรับไกตัว STK 100 เนี่ยก็คือมีการปรับแต่งมาเล็กน้อยแล้วจากโรงงานนะคะ น้ำหนักไกเดิมๆจากโรงงานเนี่ยก็คืออยู่ที่ 4.5 ปอนด์นะคะ ถ้าเทียบกับ Glock 17 Gen 3 Original นะคะ ไก mil-spec เดิมๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาที่ 5 ถึง 5.5 ปอนด์นะคะน้ำหนักไกนะคะ ที่บอกนะอยู่ที่ 4.5 ปอนด์ คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับไกที่มาจากโรงงาน อันนี้ระยะ reset ไกนะคะ เดินไกสั้นมากนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำหนัก โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่สนามดูว่า STK 100 แต่งเต็มติด dot ใส่ไฟฉายเนี่ยจะยิงดีขึ้นขนาดไหนค่ะ
โอเคครับ10 นัดก็ เกาะอยู่ใน center mass ทั้งหมดนะครับ
เยี่ยมมากค่ะยิงง่ายเลยเนาะคุณปิง
ยิงง่ายมากมีหลุด
อืม
มาโซน B แค่นัดเดียวนะครับที่เหลืออีก9นัดเข้า
ค่ะ
A หมดเลย แล้วก็เป็นการยิงเร็วระยะ10 หลานะครับ
ใช่
บอกเลยว่ายิงนุ่มมากง่ายมากเพราะว่าด้วยโครงอัลลอยของ
เป็นไง
STK
ค่ะ
มันมีความถ่วงน้ำหนักมาอยู่ละจังหวะหนึ่งแล้วก็ใส่ไฟฉายเข้าไปอีก
ใช่
มันก็ยิ่งถ่วงนะครับแล้วก็ประกอบกับ red dot อีกที่ทำให้เราสามารถเล็งเป้าได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องหลีตา
อืม ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะครับ
ก็คือทำให้เรายิงได้แบบเร็วขึ้นเพราะเราอะลืมสองตาแบบมองเป้าเรียบร้อยแล้วเนาะคุณปิง
นี่ ใช่ recoil ดีมากครับ confirm STK สุดยอด
อืม
มาเดี๋ยวลองยิงไกลๆดูบ้างครับ
ค่ะ
มาลองระยะที่ไกลขึ้นนะครับ35 เมตรสำหรับ red dot ติดปืนสั้นนะครับเป็นไงบ้าง
ค่ะ
โอ้โห คือบอกเลยว่าขนมมากๆนะครับ
คือการติด red dot เนี่ยมันทำให้เรายืดระยะการยิงได้มากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วผมบอกกันนะข้อดีของ Red Dot จริงๆอ่ะคือเราสามารถลืมตา2ตาได้ครับแล้วเราสายตาเราจะโฟกัสที่เป้าหมายจะชัดตลอดนะครับ
อืม
จะไม่มีอาการที่แบบเฮ้ยศูนย์หน้าบังเป้าหรือเปล่าทัศนวิสัยเนี่ยถือว่าดีมากๆเดี๋ยวให้คุณโมลองบ้างนะครับว่าเป็นไง ผู้หญิงยิงประมาณ35 เมตรติด Red Dot
35 เมตรเลยทุกคนไม่รู้จะยิงโดนไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
โดน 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 กระโดดครึ่งๆนะครับ โอเคโดน
อ่ะ
ถือว่าโอเค
คือ ต้อง35 เมตรเนี่ยปกตินี่คือแบบมีโอกาสไม่โดนสูงมาก
ถามว่ายิงง่ายกับศูนย์เปิดไหมก่อน
ยิงง่ายกว่าเยอะ คือถามว่า35
เยอะนะฮะ
เมตรเนี่ยถ้ายิงศูนย์เปิดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่บนแบบตัวเพจเหล็กแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
ครับผมขอแม็กหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ผมถอยมาสุดสนามไทเกอร์นะครับ40 เมตรลองดูมือเดียว โดน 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 เห็นไหม <laughs> ง่าย
จริง
คือแบบ การติด red dot บนปืนสั้นเนี่ยผมบอกเลยถ้าเราปรับตัวได้เมื่อไหร่นะมันจะพัฒนาการยิงของเราขึ้นแบบโอ้โหสุดยอดไปเลย
แล้วก็ติดไฟฉายด้วยคุณปิงแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยคือใช้แม็กที่เป็นแม็กเสริมโซ่นอีกอย่างเนี่ยก็คือแบบเราอ่ะหยิบขึ้นมาหยิบแม็กง่ายใส่ง่ายนะคะ
ใช่ครับ ใช่ เวลาเปลี่ยนแม็กก็ทำได้ง่ายนะครับ
แล้วเวลาปลดมันเหมือนมันจะเป็นการถ่วงน้ำหนักข้างล่างนิดนึง
ใช่ ใช่แล้ว ก็อุปกรณ์ของแต่งทุกอย่างนะครับใส่ไปมันมีจุดประสงค์ในการใช้งานแล้วสามารถเพิ่มประสิทธิภาพปืนได้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับ
และยังมีข้อโดดเด่นในตัว STK 100 อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวปืนมันถูกนะคะ แล้วเรามาซื้ออุปกรณ์เสริมติดเนี่ย ก็เท่ากับปืนกระบอกเดียวเดิมๆจากแบรนด์เจ้าตลาดได้เลยนะคะทุกคน และที่ STK 100 เนี่ยเขาทำราคามาได้สมเหตุสมผลนะคะ เนื่องจากว่าการผลิตของ Rock Island เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมการผลิตปืนแล้ว คือผลิตทีหนึ่ง volume เขาเยอะมากๆนะคะทำให้ต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยถูกแล้วก็ทำราคาได้ดีค่ะ ก็เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็ฝากปืนระบบเข็มพุ่งที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมอลลอยแบบนี้ไว้อีกกระบอกค่ะ ถ้าใครอยากเห็นตัวจริงนะคะ ก็ไปดูได้ที่ร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มบอกเลยว่ามีทั้งหน้าร้านแล้วก็สวัสดิการนะคะ แถมยังไม่ได้มีแค่สีดำแบบนี้อย่างเดียวนะ มันมีหลายสีมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชมมากๆเลย ก็ลองสอบถามร้านไปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ